ผู้ชมครับจากจังหวัดเชียงรายมาดูบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดน่านกันบ้างนะฮะเทศบาลเมืองน่านนะฮะเขาจัดประเพณีสงกรานต์ครับคุณผู้ชมประจำปี 2566 พร้อมขบวนแห่จากคณะศรัทธาชุมชนหมู่บ้านต่างๆในเขตเทศบาลครับ ที่วัดสวนตาลตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์เทศบาลเมืองน่านประจำปี 2566 ครับเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่ ซึ่งบรรยากาศภายในงานฮะนี่เลยเป็นไปด้วยความคึกคักครับก็มีประชาชนออกมาเริ่มเล่นสาดน้ำกันพร้อมกันนี้ครับได้มีการตกแต่งขบวนแห่พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากวัดในชุมชนต่างๆนะฮะและขบวนแห่จากหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ เคลื่อนขบวนนะฮะไปตามถนนหลักรอบตัวเมืองน่านเพื่อให้ประชาชนนะครับได้ร่วมส่งน้ำพระครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการจัดให้มีซุ้มเล่นน้ำวัฒนธรรมปลอดเหล้าเบียร์บริเวณจุดโซนนิ่งถนนข้าวแตนหรือว่าถนนสุมนเทวราชพร้อมทั้งจัดให้มีกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีของเยาวชนจังหวัดน่านและการประกวด cover dance ค่ะการแสดงฟ้อนล่องน่านนะคะของกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองน่านการแสดงทางวัฒนธรรมพิธีส่งน้ำพระเจ้าทองทิพย์การทำบุญตักบาตรสะเดาะเคราะห์สืบชะตาเมืองขบวนแห่สงกรานต์ค่ะแล้วก็ยังมีการจุดบอกไฟดอกถวายเป็นพุทธบูชานะคะซึ่งงานดังกล่าวก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้หรือว่าวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะ